เฮ้ย อยากได้คูณแปดอะ อยากได้เนี้ย ขอปิดตา ได้อะไรอะทุกคน เฮ้ย ได้คูณแปด <laughs> ก็แบบว่า ขออะไรก็ได้อย่างนั้น สำหรับใครที่กำลังหาร้านเติม ยู ซี PUBG Mobile เบนขอแนะนำ MARU SHOP ง่ายๆ แค่ทักเพจไปได้เลย คุ้มเติมไว ปลอดภัยแน่นอน พับ จี มาอีกแล้วนะคะ ก็คือกล่อง Premium เข้ามาใหม่เนาะทุกคน นี่เขามี เอ ดับเบิลยู ช่วงนี้เขาเรียกว่า พับ จี เขาจะเอาปืนอัพมาไว้ในกล่อง Premium และ แล้วก็มีของแต่งด้วย แต่รอบนี้คือดีหน่อย เบนเห็นว่ามันมีการันตีอ่ะ การันตีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กล่องเหมือนกับไอ้กล่องนั้นเลย กล่องเวกเตอร์ ดีมาก แต่ว่าอันเนี้ย ไอ ดี เนี้ยเขามี เอ ดับ อยู่แล้ว แล้วก็อัพไปถึงเลเวลสี่แล้วด้วยทุกคน วันนี้ก็ถ้าเกิดเปิดไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เราน่าจะได้ท้ายเนาะ เออ แต่หวังว่าแบบอยากให้เขาออกก่อนอะ อยากให้ออก ก่อน การันตีหรือไม่ก็ออกของแต่งมา เออ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อของแต่ง เริ่มเลยละกัน ออกมากล่องแรกนี่ตกใจนะ โอเค อันนี้ก็คือการันตี นะจ๊ะ มีการันตีอะไรบ้างเนี่ย ห้าสิบห้า ยี่สิบห้า แล้วก็ร้อยยี่สิบเลยเนาะ โอเค อันนี้ก็การันตี อยากได้ scope อะอยากได้ scope อยากได้ scope อยากได้ scope อันนี้ก็ได้ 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 อะไรก็ได้ มันเงียบมากเลยเว้ยทุกคน มันไม่ได้อะไรเลยนอกจากการันตีอะ มันจะเกินปุยมุย กดค่ะ อ้าย มันเงียบจังอะมันทำไมเงียบจังเลยอะขอได้ไหมอะ scope อะหกก็ได้ อันนี้มันเป็นบัตรฟรีอะคือแบบเข้าใจแหละว่ามันเป็นของฟรีอะแต่ขอหน่อยได้ไหม อืม ไม่หมุนเลย แต่ก็ได้ของแต่งนี้เพิ่มมาเป็นแม็กเนาะ โอเค เราผ่านไปละห้าสิบกล่อง เฮ้ยไม่ได้อะไรเลยอะ เอดับเนี่ยออกมาเหอะ ถึงจะมีแล้วก็เหอะ แต่ขอแบบออกมาซ้ำอะไรอย่างเงี้ย ออกมาแบบซ้ำอันที่มีก็ได้ค่ะ อันนี้อยากได้ จะได้มี material เยอะๆ โหอย่างเงียบ วันเนี้ย ดูแล้วมันน่าจะเงียบ วันเนี้ยไม่ได้แล้วไม่ได้อะไรเลย เฮ้ยมันเงียบเกินไปปะแก ลองเปิดทีละกล่อง ข้ามไหม ก็ให้จริงก็ให้ โอ้โหพี่มันไม่มีอะไรออกเลยอะมันไม่หมุนเลยอะเขาลืมใส่ของมาให้เบนเปล่าอะ เฮ้ย มีของอยู่ในกล่องนี้ไหม พี่ดู พี่ดูความเกลือของมันดิ จ้ะ พอบทมันจะออก มันออกสีชมพูสามอันติด แกคิดว่าฉันจะให้อภัยแกเหรอ ไปต่อไปต่อ มันกำลังมา มันกำลังมา เราอย่าหยุด อ่า มันกำลังมา มันกำลังมา อ่า ไปต่อ อ่า ได้หมวกด้วย ไอ้เฮ้ย โอ้ไม่ใช่ อันนี้มันการันตี ตกใจหมด อุ้ย หลอกให้ดีใจอะลืมไปว่ามันร้อยยี่สิบกล่องแล้ว ขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยแล้วเราก็ตกใจจริงด้วยนะเมื่อกี้ เมื่อกี้เป็นตกใจจริงเด้อ <laughs> ตกใจแรงมาก แต่เอ้า มีป้ายเหลืองๆ อ่า ได้ของแต่งอีกอันนึงเป็น เก็บแสงเนาะ ไปต่ออีกสักยี่สิบกล่องนะคะทุกคน เฮ้ย ไม่ดี เราไม่อยากเปิดให้มันเกินร้อยห้าสิบเลยว่ะ อีกนิดนึงแล้วไปเปิดทีละกล่องแล้วกัน โอเคเลยนะ ขอบคุณมากป่ะ ข้ามเลยไหม หุย อ่า ได้หน้ากาก หน้ากากดีเจไลท์จ้า ขอบคุณมากเลย ไปต่อ หน้ากากอีกแล้ว ไป กดข้ามเลยรอบนี้ และกล่องสุดท้าย อ่า เฮ้ยดี อันนี้ดี อันนี้ดี เป็นแม็กเทป เรา เราได้ใช้ โอเค สวยครับทุกคน ไปเรามาเปิดนี้กันดีกว่า อยากได้คูณแปดอะได้ปะ เพราะว่าในนี้ได้หมดแล้วปะ ในนี้ได้แล้ว อันนี้ได้แล้ว อันนี้ได้แล้ว เหลืออัก แต่อักก็ไม่ได้ใช้ปะ ไม่น่าจะได้ใช้หรอกมั้ง หมวกได้แล้ว นี้ได้แล้ว ได้แล้ว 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 นี้ก็ได้แล้ว เหลือคูณสี่คูณแปด เฮ้ย อยากได้คูณแปดอะ อยากได้เนี้ย ขอปิดตา ได้อะไรอะทุกคน เฮ้ย ได้คูณแปด <laughs> ก็แบบว่า ขออะไรก็ได้อย่างนั้น โอเค โอเคมาก เอ้ยหนังกล่องนี้ไม่มีท้ายเหรอ เฮ้ย เอดับ เอดับซ้ำได้ไหม อุ้ย ได้คูณสี่อันนี้ก็โอเค อันนี้ก็โอเค ถือว่าดี ถือว่าดี แต่ตอนนี้ไม่อยากได้อะไรแล้ว นอกจากเอดับซ้ำ ได้ไหมอ่ะ ขอเหอะ นะคะ เขาอาจจะแบบฟังผิดนิดนึง คิดว่าแบบเป็นอักไงแล้วปืนใน airdrop อะไรอย่างงี้ ก็ถือว่าโอเค เฮ้ยวันนี้ก็ได้แบบ ได้โอเคอยู่นะทุกคน สวยอยู่ ตอนแรกๆก็คือแบบมันเงียบมากจนแอบตกใจอะ่ะ เออ เงียบมากจนแบบใจแป้วไปแล้วอะ่ะ คือใจเสียไปแล้วว่าเอ้ยวันนี้เราต้องไม่ได้อะไรแน่เลย แต่มันก็ออกมา เราได้ อาสรุปวันนี้นะคะ เราได้อันนี้ใช่ไหม หน้ากากนี้ หัวนี้ แว่นตานี้ ได้อัก ได้หมวก ได้กระเป๋า ได้ที่ห้อยกระเป๋า ได้นี้ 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 ได้หมดเลย ไม่ได้คูณหกเนาะ โอเค แล้วก็ไม่ได้ชุดแดงทั้งสองชุดนะคะ ส่วน เอ ดับ ก็มีการันตีอยู่แล้ว เออ เป็นว่ามันคุ้มนะกล่องเนี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งมัน มันเป็นบัตรที่เราสะสมอะ สะสมมาฟรีด้วยอะ เออ เพราะฉะนั้นคุ้มอยู่ โอเคเลย ไงสำหรับกล่องพรีเมียมก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ใช่ คุ้มมาก